ปีที่แล้วการรับชมฟุตบอลยูโรมีปัญหาจอดำนะคะเนื่องจากว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่ได้เป็นเจ้าของทีวีภาคพื้นดินค่ะแต่สำหรับปีนี้กสทช.ยืนยันว่าจะไม่เกิดปัญหาจอดำอย่างแน่นอนค่ะ พันเอกนทีสุกลรัตน์รองประธานกสทช.ระบุว่าการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2016 จะไม่เกิดปัญหาจอดำในการรับชมจากการที่ผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดครั้งนี้เป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิทัลภายใต้การประกาศ Must Carry ที่กำหนดให้รายการในฟรีทีวีต้องดูได้ผ่านทุกช่องทางไม่มีการปิดกั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมเคเบิลทีวีหรือแบบบอกรับสมาชิก ปัจจุบันมีฟรีทีวีและช่องดิจิทัลอยู่ภายใต้ประกาศทั้งหมดแล้วซึ่งแตกต่างจากเมื่อ 4 ปีที่แล้วที่มีเพียง 6 ช่องเท่านั้นค่ะ 4 ปีที่แล้วลิขสิทธิ์ฟุตบอลยูโรเป็นของแกรมมี่ซึ่งไม่ใช่สถานีภาคพื้นดินไม่ได้อยู่ใต้ประกาศ Must Carry นอกจากนั้นกสทช.ก็ไม่ได้กำหนดให้ฟุตบอลยูโรอยู่ในประกาศ Must Have เหมือนฟุตบอลโลกที่กำหนดให้ออกได้เฉพาะฟรีทีวีเท่านั้นจึงเกิดปัญหาทำให้แฟนบอลต้องซื้อกล่องเพื่อรับชมฟุตบอลยูโรค่ะ